เราจงมาสรรเสริญพระเจ้า ยกใจ เราสู่สวรรค์วิมาน ร่วมสาสงด้วยดวงใจ ชื่นบาน สาธุการพระองค์ เราจงมาร่วมกันร้องเพลง ร่วมบรรเลงสุนใจใจ วิญญาณ สาธุดีสรรเสริญพระบิดา พระบุตรพระจิต
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์เสด็จมาเพื่อแสวงหาผู้ที่หลงผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาประทานชีวิตเพื่อไถ่กู้มนุษย์ทุกคนข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงรวบรวมมนุษย์ที่กระจัดกระจายให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดประทานให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายคารวะแด่พระองค์สิ้นสุดจิตใจและมีใจรักเพื่อนมนุษย์อย่างเหมาะสมด้วยเถิด ท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรู พี่น้อง เดชะพระคริสตเจ้า เราจงถวายคำสรรเสริญเป็นบูชาแด่พระเจ้าเสมอไป เป็นถ้อยคำจากปาก ถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์ อย่าละเลยที่จะกระทำกิจการที่ดี และรู้จักแบ่งปันเกื้อกูลกัน เพราะนี่คือเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัย จงเชื่อฟังและอยู่ในโอวาทของผู้นำของท่าน เพราะว่าเขาเหล่านั้น คอยเอาใจใส่ดูแลดวงวิญญาณของท่าน เสมือนผู้ที่ต้องเสนอรายงาน เพื่อให้เขาทำงานนี้ด้วยความยินดี มิใช่ด้วยความเศร้า ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรสำหรับท่านเลย พระเจ้าแห่งสันติได้ทรงนำพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา องค์ผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่ ให้กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เพราะได้ทรงหลั่งโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร ขอพระองค์โปรดให้ท่านพร้อมสรรพที่จะทำตามพระประสงค์ในกิจการที่ดีทุกชนิด และขอให้พระองค์ทรงทำให้สิ่งที่พอพระทัยในเรา เดชะพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร อาเมน นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด พระองค์ทรงปล่อยให้ข้าพเจ้านอนพักอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทรงนำข้าพเจ้าไปริมสายนทีที่เงียบสงบ เพื่อฟื้นฟูจิตใจของข้าพเจ้า
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
ทรงชี้ทางให้ข้าพเจ้าเดินไปบนมังคาแห่งความชอบธรรม ทรงซื่อสัตย์ต่อพระนามของพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า พระคาถาและธารพระกรของพระองค์ช่วยให้ข้าพเจ้าอุ่นใจ
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
พระองค์ทรงจัดเตรียมอาหารไว้สำหรับข้าพเจ้าต่อหน้าเหล่าศัตรู ทรงเทน้ำมันเจิมศีรษะของข้าพเจ้า ทรงเทเครื่องดื่มลงในถ้วยข้าพเจ้าจนล้นปรี่ พระกรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าพเจ้าไปทุกวันตลอดชีวิต ข้าพเจ้าจะพำนักอยู่ในพระเคหะของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลู ยา
แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักมันและมันก็ตามเรา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าโดยนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นบรรดาอัครสาวกได้กลับมาเฝ้าพระเยซูเจ้าและทูลรายงานให้ทราบถึงทุกสิ่งที่เขาได้ทำและได้สอน พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านทั้งหลายจงมาพักผ่อนกับเราตามลำพังในที่สงัดสักระยะหนึ่งเถิด เพราะว่ามีคนไปมาจนพวกเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะรับประทานอาหาร พระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาอัครสาวกจึงลงเรือไปยังที่สงัดตามลำพัง ประชาชนหลายคนได้เห็นพระเยซูเจ้ากับบรรดาอัครสาวกแล่นเรือออกไป ก็คาดคะเนได้ว่าพระองค์จะทรงไปที่ใด จึงรีบเดินเท้าออกจากเมืองต่างๆไปที่นั่นและไปถึงก่อน เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือทรงแลเห็นประชาชนมากมายก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เวลาที่เราเชื่อฟังใครคนหนึ่งอย่างจริงใจ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราวางใจในความเป็นห่วงความจริงใจของบุคคลนั้นต่อเรา ไม่ใช่เพราะอำนาจหรือสิ่งอื่นที่ทำให้เราเชื่อฟังดังที่จดหมายถึงชาวฮีบรูบอกว่าจงเชื่อฟังและอยู่ใต้อำนาจผู้นำของท่าน เพราะเขาเหล่านั้นคอยเอาใจใส่ดูแลวิญญาณของท่าน ไม่แปลกใจที่คนมากมายติดตามพระเยซูเจ้าและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ตามคำบอกเล่าจากนักบุญมาระโกในวันนี้ เพราะพวกเขาเหล่านั้นคงสัมผัสได้ว่าพระเยซูเจ้าจริงใจกับพวกเขา พระเยซูเจ้าเอาใจใส่พวกเขาจริงๆ พวกเขาเห็นความห่วงใยที่พระเยซูเจ้ามีต่อผู้ร่วมงานอย่างบรรดาศิษย์เห็นว่าไม่ได้พัก พระองค์ก็บอกให้บรรดาศิษย์ไปพัก ถึงขนาดออกเรือไปอีกฝั่งเพื่อจะได้พักผ่อน แต่สิ่งที่ได้พบเจอคือประชาชนที่เชื่อในพระองค์ เพราะว่าพระองค์เอาใจใส่ พระองค์จริงใจ พระองค์ห่วงใย หลับรอคอยพระองค์อยู่ เราได้จริงใจ เราได้ห่วงใย เอาใจใส่คนที่เราทำงานด้วยจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราได้ใช้อำนาจให้บุคคลต่างๆเชื่อฟังมากกว่าที่เราจะทำเหมือนกับพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้บอก ขอให้เรานั้นได้เอาใจใส่จริงใจต่อบุคคลรอบข้างเช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าด้วย ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายนำของถวายแสดงความจงรักภักดีมายังพระแท่นบูชาโปรดทรงรับไว้และเปลี่ยนให้เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์เพื่อไถ่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านด้วยความรักประกาศการกลับคืนพระชนชีพด้วยความเชื่อมั่นและคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้รับไปแล้วทุกคนบรรดาบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมกับมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้าท่านคุณโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดและปุราสีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดรอาเมน
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาเราจึงภาวนาพร้อมกันว่า ข้าแต่
แต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้พากันผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรง ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระลึกถึงการไถ่กู้ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำความรอดพ้นนี้บันดาลให้ความเชื่อเที่ยงแท้แผ่ขยายไปจนสุดปลายแผ่นดินด้วยเทอญท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วเชิญไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้าสามสองสี่ อิ่มใจ ได้รักมารดา สุขอุรากว่าร้อยรักใด ด้วยรักจากแม่ซึ้งใจ รอยรถมาลายหาได้เทียบเลย บารีมารดาของลูก หัวใจพันผูก ดวงใจลูกไว้ ข้าน้อยยังปล่อยดีใจ ส่วนหนึ่งของใจ แม่มีลูกอยู่